สายด่วน 1818 บริการข้อมูลเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง รู้หรือไม่ว่ามีสายด่วน 1818 บริการข้อมูลการเข้ากราบถวายบังคม พระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยสายด่วน 1818 จะให้ข้อมูลวัน เวลา และขั้นตอนในการเข้ากราบถวายบังคม คำแนะนำการแต่งกายที่เหมาะสม การเตรียมความพร้อม และข้อปฏิบัติในการเข้ากราบถวายบังคม เส้นทางและจุดให้บริการต่างๆ ภายในท้องสนามหลวง เช่น จุดบริการอาหาร ห้องน้ำ จุดบริการทางการแพทย์ จุดยืมและคืนเครื่องแต่งกาย เป็นต้น สายด่วน 1818 สามารถแจ้งความประสงค์ หากท่านต้องการนำอาหารเครื่องดื่ม หรือสิ่งของมาบริจาค เพื่อให้บริการกับประชาชน และหากต้องการสอบถามเส้นทางรถโดยสารประจำทาง สามารถโทรได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน ขสมก. หมายเลข 1348 จำให้แม่น โทรสายด่วน 1818 บริการข้อมูลการเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ โทรฟรี ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ผลิตชุดข้อมูลโดย กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 2 กรมประชาสัมพันธ์